ตื่นเช้าขึ้นมาต้องเช็คตัวเองด่วนค่ะ สี่อย่างที่ต้องเช็คเลย ยิ้มกับหน้ากระจกค่ะ ถ้าไม่อยากเส้นโลหิตสมองแตกตีบตัน อัมพฤกษ์อัมพาตเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากๆนะคะ ยิ้มค่ะ มุมปากสองข้างของเราเท่ากันหรือไม่ ถ้าไม่เท่ากันมุมปากข้างใดข้างหนึ่งตกต้องระวังค่ะ ข้อที่สองคืออะไร เราลองดูซิ เอ๊ะ เราขยับร่างกายได้ไหม แขนขาข้างใดข้างหนึ่งอ่อนแรงหรือเปล่า อันนี้สำคัญนะคะ ถ้าเกิดภาวะเส้นโลหิตสมองแตกตีบตันเมื่อไหร่แขนขาข้างใดข้างหนึ่งเราจะอ่อนแรงทันที ข้อที่สามเป็นยังไงคะ เรารู้สึกตัวเองพูดไม่ได้พูดไม่ชัดไหมอุ้ยอยู่ดีๆก็อ้อแออ้อแอไม่ต้องรอไปโทรหาใครนะคะ รีบไปโรงพยาบาลด่วนทันทีค่ะ นั่นคือคุณมีภาวะเส้นโลหิตสมองแตกตีบตัน รีบเช็คตัวเองด่วน ถ้าอยากป้องกันไม่ให้เกิดโรคเหล่านี้ พี่ปลามีคำตอบค่ะ ติดตามพี่ปลานะคะ เราจะได้ปลอดจากโรคอัมพฤกษ์อัมพาตเชื่อพี่ปลานะคะ